เดี๋ยววันนี้ครูเฟิร์สจะมาสอนข้อข้างบนให้นะครับ ลองคิดดูก่อนได้เลยครับ คิดแล้วแล้วก็ลองตอบดู อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยนะครับ มา เดี๋ยวเรามาดูกัน
เรามาดูกันนะครับว่าข้อนี้จะทำให้เป็นรูปอย่างง่ายอย่างไร จริงๆ ข้อนี้เนี่ยไม่มีอะไรซับซ้อนครับนะก็ทำตรงนี้นะครับทำส่วนเท่ากัน แล้วข้างล่างเนี่ยก็ทำให้ส่วนเท่ากันนะคือทำยังไง ก็คือ 1 ส่วน a เนี่ยเราก็คูณด้วย b เข้าไปทั้งข้างบนข้างล่าง บวกกับ 1 ส่วน b เนี่ยเราก็คูณด้วยอะไรเข้าไปข้างบนข้างล่างลูก a ส่วน a เข้าไปทั้งข้างบนข้างล่าง ส่วนข้างล่างนะครับนะ3ส่วน a เนี่ยเราก็คูณด้วย b ส่วน b เข้าไปเหมือนกัน แล้วก็ลบด้วย 2 ส่วน b เนี่ยก็คูณด้วย a ส่วน a เข้าไปเหมือนกัน เพราะฉะนั้นเนี่ยข้างบนก็จะกลายเป็น1คูณ b ก็กลายเป็น b ใช่ไหม1คูณ b จะกลายเป็น b 1คูณ a ก็กลายเป็นเท่าไหร่ลูกกลายเป็น a ก็บวก a เข้าไป ส่วนข้างล่างเนี่ยที่เป็นส่วน ab ทั้งคู่นะครับนะ a คูณ b กับ b คูณ a ค่าเท่ากันเนาะเราก็ทำเป็นส่วนเดียวกันก็คือส่วน ab นะครับ แล้วส่วนที่อยู่ข้างล่างทั้งหมดตรงนี้นะก็จะทำเหมือนกันนะครับเราก็ลากมาตรงนี้นะครับแล้วก็เขียนนี้ต่อนะครับ3คูณ b ก็เป็น 3b 2คูณ a ก็เป็น 2a ตรงนี้ก็จะกลายเป็นอะไรลูก 3b ลบ 2a เสร็จแล้วทั้งหมดก็ส่วนเดียวกันก็คือส่วนอะไรนะครับ ตรงนี้นะก็เหมือนกันเห็นไหม ab กับ ba นะก็คืออันเดียวกันสลับที่ได้ก็คือเป็น ab ตรงนี้กับตรงนี้เหมือนกันแล้วนะครับ ส่วนทั้งข้างบนนะแล้วก็ส่วนทั้งข้างล่างเนี่ยมันเหมือนกัน เราก็สามารถตัดกันได้เลยนะครับ ตัดกันได้เลยอย่างนี้ทิ้งพอเราตัดกันแล้วนะครับ เพราะนั้นข้อนี้จะเหลืออะไรคุณเขียนตอบตรงนี้เลยนะ เป็นสีเขียวเลยนะ ก็คือตรงนี้กับตรงนี้ก็กลายเป็น b บวก a ส่วนด้วยนะ 3b ลบ 2a ง่ายๆสีเขียว ง่ายไหมนะเดี๋ยววันหลังครูก็จะเอาอะไรแบบนี้มาสอนเพิ่มให้นะครับนะเราติดตามกันต่อไป